วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเลเจนเดือนเมษายน แก้วจะมาบอกเล่าให้ชมกันว่าภารกิจที่เราจะไปอันดับหนึ่งของไทย แก้วทำได้ไหม แก้วต้องเจออะไรบ้างครับ ก็จะมาพูดคุยกันครับ ตอนนี้แก้วมีถ้วยอยู่ที่ 5,630 ถ้วยครับ เดี๋ยววันนี้แก้วจะตีเลเจน8ตา แล้วก็พูดคุยไปตลอดคลิปเลย ก็ท่านใดอยากฟังแก้วพูดคุยก็สามารถที่จะรับฟังได้เลย แก้วอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของไทยตอนนี้นะครับแก้วอยู่อันดับที่ เดี๋ยวแก้วขอเลื่อนดูก่อนนะ ค่อนข้างไกลเลยนะครับ น่าจะไม่ติดทางฝั่งของ อันดับ 200 ในไทยนะครับ แก้วอยู่อันดับที่ 1,209 ของไทยนะครับ เป็นอะไรที่ไกลมากๆเลยนะครับ ก็แก้วฝีมือ drop นะฮะ ก็เลยตกไปไกลเลย แต่เดี๋ยวแก้วพาไปโจมตีกันนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเลเจนด์นะครับ แก้วก็จะใช้สูตรโปรดของแก้วเลยนะครับ ก็จะเป็นการใช้สูตรเคนชาร์จเนาะ แล้วก็แก้วได้ซื้อ skin แล้วนะครับ ก็มี skin WWE ครบทุก skin เลยนะครับ แก้วชอบ Undertaker มากๆเลยนะครับ เท่มากๆเลย เดี๋ยวเราไปเล่นกันครับในวันสุดท้ายของลีกเลเจนด์เดือนเมษายน หวังว่าตาแรกแก้วจะเปิดสวยนะ มาถึงนะครับเราเข้าไปก็ดูเลยนะครับว่าปราสาทแคนอยู่ตรงไหนนะครับ ปราสาทแคนอยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงกลางเท่าไหร่นะฉะนั้นเราอาจจะต้องเข้าเดิมๆหน่อยเนาะเพื่อที่จะไปพังปราสาทแคน แล้วเราจะปล่อยฐานลงไปนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าทางฝั่งของ สารวัตรเส้นเดียวนะครับ อาจจะจี้มาได้ โอเค เราเข้ากันครับ เราปล่อยเคนลงไป แล้วก็แก้วใช้ น้ำยาล่องหนลงไปนะครับให้กับเคนเลย แล้วเดี๋ยวแก้วจะใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม เพื่อที่จะให้เคนครับไปต่อได้ แล้วก็เราใช้น้ำยาล่องหนลงไปเพิ่ม ได้ไหม ได้เนาะเอาล่องหนลงไปเพิ่มเลย แล้วเดี๋ยวแก้วจะล่องหนลงไปเพิ่ม เพราะว่าจะเจอกับปราสาทแคนครับ เดี๋ยวฐานแคนออกมา เราต้องการที่จะกำจัดฐานแคน แก้วปล่อยยาบ้าลงไป1ขวด ใช้น้ำยาล่องหนลงไป แล้วก็จะไปที่ปราสาทแคนเลย ได้ไหม ได้เนาะ ถือว่าเยี่ยมเลย เราโจมตีตรงกลางได้นะครับ แล้วก็ แก้วปล่อยมันไปละกัน จากนั้นเราจะเข้ากันครับ เราต้องตัดทางก่อนครับ แก้วใช้มังกรน้อยลงไปตัดทาง ด้านบนด้านล่างครับ แล้วเปลี่ยนเครื่องจักรเป็น โรงทหาร จากนั้นปล่อยคิงไปด้านขวา ปล่อยควีนลงไปนะครับ ใช้ท่าไม้ตายควีนเพื่อเสกตุ๊กตา ยักษ์ใหญ่ใจแอนนะครับออกมานะครับ แล้วก็จะปล่อย จอมมาแขนไปด้านล่าง ใช้ ลงฐานลงไปนะครับ แล้วก็ด้านบน เราใช้จอมหักแขนปูเจ๊ใช้ท่าไม่ตายเลยเราใช้ท่าไม่ตายของปูเลยนะครับเพื่อที่จะเป็นอมตะกัน เราใช้ ควีนอย่าเพิ่งตายนะ โอเคเราไปต่อได้นะครับเราใช้ยาบ้าให้จอมหักแขนเลย แล้วก็ควีนจะเข้าไปนะครับเจอสารวาไหวไหมไหวไหมถามใจเธอดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วจะคว้าชัยได้หรือไม่ แต่ดูเหมือนว่าฐานจะเหลือน้อยมากๆเลยนะครับนางฟ้าเหลือแค่ตัวเดียวนะครับที่จะเยียวยาควีนไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเรามาดูกัน ก็จะไปด้านล่างครับแล้วก็จะไปต่อเนาะโอเคเรามีด้านบนครับเป็นทางฝั่งของเจนครับแล้วก็จอมแขนที่ไปต่อครับแก้วใช้ ธนูครับไปโจมตีกับ ยักษ์ใหญ่เจนครับเพื่อที่จะมาช่วยโจมตีนั่นเองปัญหาของเราคือเราจะได้2ดาวไหมดูเหมือนว่า2ดาวนะครับจะทำได้ยากมากๆเลย ก็มาชมกันครับว่าจะเป็นเช่นไร โอเค เราจะเข้าไปนะครับแล้วก็ลงไปด้านล่างกันนะครับก็จะไป ด้านขวานะครับเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับแต่ว่าด้านบนครับมียักษ์ที่คอยโจมตีด้านล่างสิ่งก่อสร้างเราเคลียร์หมดแล้วนะครับแล้วก็ด้านขวาเราจะขึ้นไปปาการนั่นเองก็เหลืออีก 1% นะครับคือที่เก็บทองคำนะครับเราก็สามารถที่จะคว้า3ดาวได้นะครับตาแรกก็ไม่พลาดเนาะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับในตาที่2บลีกเลเจนครับว่าจะเป็นเช่นไร แก้วก็จะ ซื้อเหรียญปสดมนะครับแล้วก็ไป โอเคเดี๋ยวตอนนี้แก้วจะบอกข้อดีของแก้วนะครับที่แก้วเล่นเลเจนรอบนี้นะครับแล้วเป็นสิ่งที่แก้วทำได้ดีนะว่ามันคืออะไร โอเค เดี๋ยวเราจะเข้ากันครับเราก็เข้าไปนะครับแก้วมองว่า แก้วจะเข้าที่เคนด้านซ้ายนะครับไป2ตัวน่าจะดีนะโดยเราไม่เอาปราสาทแคนเนาะแก้วจะลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็ ใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับเราปล่อย ล่องหนลงไปเลย และตรงนี้เนี่ยหนักนะครับเราจะใช้ น้ำยาบ้านครับลงไป แล้วก็ปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปเพิ่ม เราใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่ม ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย มันก็จะโจมตีครับเราล่องหนลงไปได้เพิ่มใช้ยาบ้า แล้วก็ล่องหนลงไป ก็จะโจมตีบ้านได้นะครับเราล่องหนลงไปด้านบน เพื่อที่จะมาด้านล่างกัน ใจแก้วอยากไปที่ปราสาทแคนนะครับแต่ไม่ได้ ฉะนั้นเราจะเข้าไปนะครับเราใช้มังกรน้อยลงไปด้านล่างนะครับปล่อยคิงไปด้านบน ปล่อยควีนถ้าไม่ตายมา แล้วลงฐานลงไปนะครับด้านบนด้านล่างนะครับเราใช้เจ๊ใช้ทำให้ตายปล่อยปูจอมหักแขนลงไปด้านบนด้วย แล้วก็เข้าไปนะครับใช้ทำให้ตายปูเลย และด้านบนครับก็เข้าไป เราไปด้านล่างกันนะครับแก้วจะบอกข้อดีของซีซั่นนี้นะครับ สิ่งที่แก้วทำได้ดีเลยนะครับคือการป้องกันนะครับก็แก้วได้บอกไปนะครับว่าแก้วจัดบ้านเองเพื่อที่จะป้องกันบนลีกเลเจนในซีซั่นนี้นะครับและทุกวันครับต้องมีคนที่ตีไม่ได้3ดาวนะครับอย่างน้อย1คนนะที่มาตีบ้านแก้วนะครับแล้วก็บางตาอาจจะมี 2-3 คนเลยนะครับที่ตีไม่ได้3ดาวและบางวันนะครับถ้าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับก็จะตีแล้ว ได้เพียงแค่ดาวเดียวนะครับแก้วก็กันได้นั่นเอง นั่นทำให้แก้วเนี่ยรู้สึกว่าการกันบ้านก็พอเป็นไปได้นะครับมันอาจจะประจบเหมาะกับทางฝั่งของแก้วเนี่ยมีทหารเลเวลตันนะครับแล้วก็ อาวุธสิ่งก่อสร้างเลเวลตันครับทำให้การป้องกันเนี่ยมันดีที่สุดเลยนะครับก็เลยช่วยให้แก้วเนี่ยทำได้ดีนั่นเองแล้วเดี๋ยวตาต่อไปแก้วจะบอกข้อเสียของแก้วนะครับบนลีกเลเจน เรากลับไปบ้านกันนะครับเราก็ได้มา3ดาวในตาที่2ครับเดี๋ยวเราไป ลุยกันต่อนะครับแก้วขอใช้เหรียญโปสดมนะ แล้วก็ลุยกันต่อเลยนะครับแก้วขอวางแผนตอนต้นก่อนเนาะพอลงฐานเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันว่าอะไรคือข้อเสียของแก้วนะครับที่ผู้ชม ควรรู้ไว้นะครับว่าแก้วมีจุดบกพร่องยังไงบ้าง ก็เราเข้าไปนะครับเราไปด้านขวาได้นะครับโดยปราสาทแคน มันเป่ามาเท่านี้นะครับเราใช้ น้ำยาล่องหน แล้วก็เคลียร์ลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่ม แก้วปล่อยล่องหนลงไปเพิ่ม ล่องหนยาบ้า ล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย เพื่อที่จะล่องหนปราสาทแคนนะครับแล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่ม โอเค เราล่องหนลงไปเพิ่มเนาะ แก้วปล่อยยาบ้าลงไป ล่องหนไป1ขวดเลย แล้วก็เข้ากันครับเราใช้มังกรน้อยลงไปด้านขวาด้านบนครับแก้วปล่อยคิงควีนถ้าไม่ตายของควีนลงฐานลงไป แล้วก็ปล่อยจอมมาแขนลงไปนะครับด้านบน เราใช้เจลงไปใช้ท่าไม่ตาย ใช้ปูใช้จอมมาแขนลงไป ปล่อยคัมภีร์มตะเลย แล้วก็คิงใช้ท่าไม่ตายเลยละกัน โอเคข้อเสียของแก้วคือแก้วไม่นิ่งเลยนะครับการตีเลเจนของแก้วนะครับมัน ค่อนข้างที่จะแป๊กบ่อยนะครับบางตาเนี่ยแก้วได้ 99% 98% นะครับถ้าแก้วรีบลงไวขึ้นนิดนึงหรือว่ามีฐานเก็บตอนท้ายนะครับแก้วก็อาจจะเก็บ3ดาวได้อย่างสบายๆเลยนะครับแต่ว่าบางวันนะครับแก้วได้ 98% 99% 2-3 ตานะครับเพียงเท่านี้ถ้วยที่ได้นะครับก็น้อยกว่าการป้องกันนั่นเอง ทำให้การบุกของแก้วเนี่ยค่อนข้างที่จะพูดตรงๆก็กากนั่นเองแก้วตีได้ไม่เก่งครับยังต้องฝึกต่อไปนะเพื่อที่จะให้ชัวร์ครับว่าเราสามารถที่จะคว้า3ดาวทุกตาได้นะครับเพราะว่าอย่างที่แก้วบอกไปในตาที่แล้วนะครับว่าแก้วกันบ้านได้ทุกวันนะอย่างน้อยก็1ตานะครับที่กันได้ก็คือถ้าแก้วโจมตีได้3ดาวทุกตานะครับยังไงถ้วยก็บวกเพิ่มนะครับแต่ถึงแก้วทำนะครับคือแก้วตีไม่ได้3ดาว บ่อยด้วยนะครับก็เลยพลาดลงไป นี่คือจุดบกพร่องที่แก้วจะต้องปรับปรุงในครั้งต่อๆไปนะครับให้ดีขึ้น แก้วทราบปัญหาหนึ่งนะครับที่แก้วเจอนะครับที่ทำให้แก้วตีได้ไม่ดีนะครับมันจะมีช่วงเวลานะครับก็คืออย่างเช่นตอน เช้าๆนะครับแก้ว ไม่ได้เล่นใช่ไหมแก้วจะมาบ่ายๆนะครับแล้วพอบ่ายๆแก้วจะต้องทำคลิปใหม่ด้วยนะครับแล้วทีนี้แก้วก็อยากจะตี legend ให้จบเนาะทำให้เวลานะครับเราไม่ได้โฟกัสมากเท่าไหร่ทำให้การเล่นนะครับก็จะเล่นแบบรีบๆหรือว่าเล่นแบบไม่ได้วางแผนเยอะนะครับทำให้การเล่นเนี่ยไม่ค่อยดีเลย นี่ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมแก้วถึง อันดับไม่ขึ้นนั่นเอง โอเค นี่น่าจะเป็นตาที่ 4 เนาะ บ้านทรงนี้นะครับก็เป็นบ้านทรงที่น่ากลัวเลยนะครับเราจะเข้าไป แก้วอยากดูเคนก่อนนะครับว่าอยู่ตรงไหนเคนอยู่ด้านล่างนะครับเราไป ได้ไหมไม่ได้นะครับไปที่ภาษาแคนละกัน ก็จะใช้ เคนลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็การแข่งขันนะครับก็ค่อนข้างสูงครับผู้เล่นในไทยนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับพวกเขาตีได้320ถ้วยกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับและการป้องกันของพวกเขาก็ทำได้ดีเลยนะครับแก้วก็เลยยากเลยนะครับที่จะไปอันดับที่1นะครับอาจจะต้องกลับมาฝึกซ้อมให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ตีให้มั่นใจนะครับแล้วก็มีผังบ้านที่ดีนะเพื่อที่จะไปต่อนั่นเองแต่ว่าแก้วยังไม่ล้มความฝันนี้นะครับกับการดันให้เป็นที่หนึ่งของไทยสักซีซั่นเนาะก็จะทำต่อไปนะครับว่าจะทำได้ไหมนะครับมันรู้สึกสนุกดีนะท้าทายกับตัวเองดีนะครับว่าถ้าเราทำได้นะครับเราก็จะทำประสบความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้นั่นเอง ตอนนี้ก็จะเล่นไปก่อนเนาะกับการโจมตีโปลิกเลเจนนะครับมาดูกันว่าวันนี้แก้วจะเก็บ3ดาวทั้ง8ตาได้หรือไม่นะครับนี่น่าจะเป็นตาที่4นะครับที่แก้วโจมตี แก้วปล่อยคิงไปด้านขวาปล่อยควีนถ้าไม่ตาย ลงทหาร จอมาแขน แล้วก็เราปล่อยเจลงไปด้านซ้ายถ้าไม่ตาย ปู จอมาแขน เราใช้ท่าไม้ตาย คิงจะท่าไม้ตายเลย บางที่จุดเล็กๆที่แก้วเล่นเนี่ยมันจะมีจุดที่แก้วไม่ได้ใส่ใจนะครับแล้วก็ปล่อยไปนะครับอย่างเช่นการปล่อยให้จอมหักแขนตายลงไปไวนะครับแล้วก็พลาดได้นั่นเอง ก็ต้องเป็นจุดที่เราจะต้องไปปรับปรุงกันเนาะแต่ถามว่าปรับปรุงไหมก็ไม่ค่อยเลย โอเคเราไปกันต่อเนาะ ควีนยังไม่ถึงเนี่ยควีนอาจจะ ตายได้นะครับควีนตายนะครับงานเข้าไอ้แก้วแล้ว หนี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 ได้ไหมไม่ได้นะครับ โอเค เราเรียกเคนไปก่อน เราเรียกยักษ์ใหญ่ไปก่อน ผู้ชมว่าแก้วจะได้3ดาวไหมอย่าบอกนะว่าจะแป๊กตาแรกเนี่ย ใช่แก้วว่าแก้วแป๊กแน่เลย มาดูกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เจ้ามาแขนตายลงไปแล้วด้วยนะครับเห็นไหมครับว่าเนี่ยแก้วก็พลาดนะครับก็พลาดง่ายๆเลย ยักษ์ใหญ่ไปนะครับด้านขวา แล้วก็จะตายลงไป แก้วมีธนูนะครับลงไปได้ด้านขวานะครับแบบนี้เลย เสียดายเลยนะครับเราอุตส่าห์เก็บ3ดาวมาได้หลายตาเลยนะครับแล้วก็มาแป๊กอย่างนี้เลย เสียดายเสียดายนะครับได้ไป2ดาว 88% ต้องทำให้ดีกว่านี้เนาะ บ้านเขาก็เป็นบ้านเชิงดักนะน่าจะออกแบบมาเพื่อป้องกันสูตรที่เราเล่นเลย ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไป โจมตีกันต่อเนาะ ก็จะขอฐานแคน แล้วก็ไปโจมตีแก้วดูก่อนนะครับว่าเหลือกี่ตาเหลือ4ตานะครับที่เราจะได้ลุยกัน ก็จะไปลุยกันต่อนะครับแล้วคราวนี้พูดหมดแล้วจะพูดอะไรดี แก้วดูก่อนนะครับว่าแก้วจะเข้าด้านไหน แก้วเข้าไปด้านบนได้นะครับแล้วก็ เคนอยู่ด้านขวานะครับแก้วลองเข้าที่เคนดีกว่าไหม น่าจะสนุกเนาะ แล้วปราสาทแคนอยู่ด้านบนครับต้องประมาณนี้ แก้วปล่อยเคนลงไปนะครับแล้วก็ใช้ น้ำยาล่องหนลงไป โอเคเคนจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่ม ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย ล่องหนลงไปเพิ่ม เราลองทำอะไรสนุกสนุกดีไหม แก้วปล่อยยาบ้าไป1ขวด ล่องหนลงไป อ้าว ล่องหนผิดนะ อ่ะกลับมาบ้านต่อ ลองหนหมดแล้วเนาะ โอเคเราจะเข้ากันนะครับเราก็จะใช้คิงควีน ลงทหารจอมหักแขน ไปด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ใช้ยาบ้าลงไป แล้วด้านขวานะครับเราปล่อย จอมหักแขนเจปู ถ้าไม่ตาย แล้วก็ถ้าไม่ตายปูเดี๋ยวเราลองเก็บไว้ก่อนเนาะ จอมหักแขนจะเข้าไปนะครับนางฟ้าถูกล็อกเป้ามานะครับโดนสารวาจี้มา ก็ไปด้านบนกันนะครับเดี๋ยวเราใช้ถ้าไม่ตายคัมภีร์มตะเลย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตี ไม่มีใครไปที่สารวาเลยนะครับก็แย่เลยแย่เลย แล้วไปด้านบนนะครับคิงของเรา อยู่ด้านไหนเอ่ย แกมองไม่เห็นคิงนะว่าอยู่ด้านไหน คิงด้านขวานะครับราชันโคดี้อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ จะขึ้นไป โอเค เยติโจมตีสารวาได้นะครับถือว่าดีเลย แล้วก็ได้เอ็กโบไหมไม่ได้เนาะ ฉะนั้นครับเราอาจจะต้อง ดูก่อนครับว่าเราจะใช้ทำให้ตายตรงไหนได้บ้างแกว่าตรงนี้แหละต้องใช้เลยนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพง แล้วมังกรนอนครับคงต้องไปช่วยแล้ว แล้วก็มาด้านซ้าย ก็ไม่ได้3ดาวนะครับใช่ไม่ได้3ดาวนะครับเป็นตาที่แก้วพลาดนั่นเองเนี่ยพอจุดเล็กๆนะครับที่เราพลาดนะครับมันก็จะทำให้การโจมตีของเรานะครับไม่ได้3ดาวแล้วเราก็ไม่ได้40ถ้วยนั่นเอง แก้วเลือกที่จะเข้าที่ด้านล่างนะครับก็คือเข้าที่ปราสาทแคนเข้าที่เคนเนาะไม่ได้เข้าที่ปราสาทแคนนะครับก็เลยเผยพลาดไป เราพลาดไป2ตาติดแล้วนะ อาจจะไม่สู้ดีนะครับอาจจะไม่สู้ดี ขออย่าให้มีตาที่3นะครับในการพลาด โอเค เราไปดูกันต่อเนาะ บ้านนี้อยู่ด้านบนเลยนะครับแล้วก็ไกลมากๆเลยนะครับเราจะเอาไงดี แก้ว่าเราจะฝ่าฟันไปไหม แก้ว่าเราจะฝ่าฟันไปนะครับจากด้านล่างเข้าไป ก็จะโจมตีนะครับโดยใช้ เคนไปด้านซ้าย ล่องหนลงไป แล้วก็ล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย มันก็โจมตีได้เนาะถึงแม้จะล่องหนอยู่นะครับเราล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็จะไปต่อเนาะ แกว่าเราต้องใช้ยาบ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะ เร่งจังหวะนิดนึง เข้าไป โอเค ทางแคนออกมาแล้วนะครับเป็น โกแข็งกับ ซุปเปอร์มังกรนะครับเราใช้ยาบ้าลงไป ล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย ล่องหนลงไปนะครับแบบนี้ แล้วก็จะโจมตีบ้านนะครับบ้านก็จะพังลงไปไหม ไม่พังลงไปนะ เอาเป็นว่าเราเข้านะครับเราใช้คิงควีนลงทหารเจ้ามาแขนลงไปด้านซ้าย แล้วก็เจสครับลงไปด้านล่างใช้เจ้าชาย ใช้ปู่นะลงไป และใช้เจ้ามาแขนลงไปนะครับแบบนี้เลย เราจะเข้าไปนะครับแล้วก็ด้านบนฐานจะขึ้นไปนะครับเราใช้มังกรน้อยลงไปได้ มังกรน้อยเนี่ยเราปล่อยไปที่ยักษ์ได้นะครับแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ เราใช้ทำให้ตายเจสลงไปแล้วเนาะเจสตายลงไปนะครับแล้วก็ ปู่ไปด้านบนได้ไง คาพิวตะเลย แล้วก็จะไปต่อเนาะ คิงจะทำให้ตายเลยนะครับโจมตีบ้านเพื่อให้บ้านพังลงไปจังหวะนี้เราเรียกยักษ์มาเลย แล้วก็โจมตีด้านบน แบบนี้เลย ด้านล่างครับทางฝั่งของควีนปูนะจะลงไป จะมาแขนลงมานะครับแล้วก็ควีนเราเสก ยักษ์ใหญ่ใจแอนได้นะครับแต่ว่า มันอยู่ในกำแพงนั่นสิ เราให้โจมตีกำแพงก่อนก็ได้เนาะ แล้วก็จะลงไปนะครับอย่าบอกนะว่าจะเป็นอีตาที่แก้วไม่ได้3ดาวนะครับมาดูกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็เราจะเข้าไปนะครับคิงไปด้านขวา ควีนโจมตีกำแพงครับแล้วก็จะลงมา โอเค ระยะก็จะเข้าไปนะครับได้ไหม ได้นั่นเอง มีการล่องหนบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วควีนจะเข้าไป เราเสกคนยักษ์มา แล้วก็จะไปต่อนะครับแบบนี้เลย แกว่าได้3ดาวนะ ชมว่าไง ชมคิดว่าได้3ดาวไหม เรามีนางฟ้านะ แต่นางฟ้าก็แล้วแหละ <laughs> จะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับแล้วก็เหลือฟินิกซ์ด้วยนะครับที่อยู่ด้านล่างแต่ปัญหาคือปืนใหญ่เด้งดึงนะครับที่มันอึดเนาะ แล้วก็โจมตีแรงนะครับเราอาจจะไม่ได้3ดาว และสิ่งก่อสร้างด้านล่างนะครับอาจจะเป็นตัวถ่วงเวลานั่นเอง ก็เราน่าจะไม่ได้3ดาวนะครับเสียดายเลยนะครับเสียดายเลย เราพลาดไปนะครับพลาดไป7วิสุดท้ายนะครับเราลงไปแล้วเราไม่มีตัวเก็บเปอร์เซ็นต์ครับเห็นไหมครับว่านี่คือจุดเล็กๆที่แก้วผิดพลาดนะครับบ่อยมากๆเลยทำให้การโจมตีนะครับได้ไป2ดาว 96% ขาดอีกแค่ 4% ก็จะได้3ดาวนะครับเป็นอะไรที่เศร้าใจจริง เดี๋ยวแก้วไปลุยกันต่อนะครับในตาที่ น่าจะตาที่6ปะ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วจะเก็บได้ไวขึ้นไหมบ้านนี้นะครับก็เป็นบ้านที่น่าสนใจนะครับแก้วว่าเราเข้าที่เคนเลยเนาะแก้วจะปล่อยลงไปที่เคนครับด้านขวา แล้วก็จะเข้าไปนะครับเราใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้ แล้วก็ปล่อยล่องหนลงไปเพิ่ม จากนั้นก็จะปล่อยล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ลงมานะครับเราใช้ ล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่มเลยนะครับ เราไปต่อนะครับใช้ล่องหนลงไปด้านซ้าย ใช้ยาบ้า ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับได้ไหม ได้เนาะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วแก้วล่องหนลงไปเพิ่มนะครับโอ้มันมาด้านล่างนะ โอเค เราจะเข้ากันนะครับด้านบน เราจะใช้เจ๊เข้าไป เราใช้คุณยักษ์ลงไปได้นะครับฉะนั้นเราปล่อยคิง ควีน ลงทหาร จอมาแขนลงไปด้านบน เราใช้เจ๊ไปด้านขวานะครับใช้ปูจอมาแขนลงไปนะครับเรามียาบ้าอยู่ในขวดนะครับที่ใช้ได้ แกว่าตอนนี้ก็ไม่เก๊นะ เราอาจจะได้สัปดาห์เหมือนกันมาดูกันว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าด้านขวานะครับเจ๊จะซัดเข้าไปนะครับโจมตีด้วยหอกติดจรวดไปนะครับแล้วก็ปูนะครับจะเข้าไป เราจะรอให้จอมแขนโผล่ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ รอให้ปูเนี่ยเข้าไปนะครับโอเค แบบนี้เลย อ้าว จอมแขนมัน ไม่โผล่มานะครับผ่านเลยผ่านเลย แล้วก็คิงอยู่ด้านซ้ายนะครับเข้าไป เราใช้น้ำยาบ้าลงไปให้กับด้านบน แล้วก็จะเข้าไปด้านในกันนะครับด้านในเป็นโซนหนักเลย เรามียักษ์เข้าไปเนาะ แล้วก็คิงจะทำไม่ตายเลยละกันแล้วดูจะตีกับดักตรงนี้เนาะ เหลือตรงกลางครับที่แน่นเลยนะครับ เราไม่ได้ไหลมาจากด้านบนลงมาที่ตรงกลางเนาะเราเลือกเข้าด้านขวานะครับทำให้ตอนท้ายนะครับเราโจมตีไม่ได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการที่ มองอ่านไม่ขาดนะครับอ่านผังบ้านไม่ออกเนาะว่าคุณเข้าด้านไหนนะครับถ้าเราเข้าด้านบนเนี่ยเราจะได้อาวุธเยอะเลยใช่ไหมแต่แก้วเลือกที่จะเข้ากับเขตด้านขวานะครับแล้วก็พลาดไปนี่ก็คือหนึ่งจุดผิดพลาดนะครับที่แก้วทำให้เห็นบ่อยมากๆเลยนะครับในคลิปนี้เราพลาดไป 3-4 ตาแล้วนะครับก็เป็นอะไรที่พลาดบ่อยเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าแก้วจะได้3ดาวไหม ก็หาทำเลที่จะใช้ ทาลงไปนะครับว่า ตรงไหนนะครับว่าเราจะเข้าไป โอเคเดี๋ยวแก้วจะไปต่อนะครับโดย เราจะโจมตีต่อไปนะครับก็หวังว่า จะ คว้า3ดาวได้นะครับ โอเค เราต้องกลับมาโจมตีทางฝั่งของ ปราสาทแคนแล้วใช่ไหม ใช่นะครับใช่นะครับเราไปเล่นนอกแผนนะครับเราใช้น้ำยาล่องหนลงไป แล้วปล่อยยาบ้าลงไปนะครับแบบนี้ ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่ม ใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับปล่อยยาบ้าลงไป ล่องหนลงไปเพิ่ม เราล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย บางทีแก้วก็ล่องหนบ้านนะครับทำให้มันผิดพลาดไปนั่นเอง โอเคเราล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้ แล้วก็โจมตีเข้าไป ก็จะ คว้าบ้านได้ใช่ไหม ยังไง โอเค ได้บ้านมานะ เราจะเข้ากันครับเราเข้าด้านซ้ายด้านขวาก็ได้นะครับเราเข้าด้านขวาด้วยคิงควีนลงทหารและจอมหักแขนนะครับแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายควีนแล้วก็ด้านซ้ายนะครับเราใช้เจลงไปเสกท่าไม้ตายนะครับปล่อยปูปล่อยจอมหักแขนใช้ท่าไม้ตายปูเลย แล้วก็เข้าไปนะครับมาดูกันว่าตานี้แก้วจะกลับมาคว้าสามดาวได้หรือไม่นะครับนี่แหละครับจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่แก้วมักจะพลาดไปนะครับแก้วไม่ดูให้ดีบ้างนะครับหรือว่าแก้วมัวแต่สนใจอะไรบางอย่างครับและอีกฝั่งกำลังเดือดเลยทำให้เราเนี่ยพลาดไปได้ ผู้ชมต้องดูให้ละเอียดนะครับว่าตรงไหนนะครับมันกำลังสู้กันอยู่และถ้าเรามีน้ำยาเหลืออยู่นะครับเราก็คอยดูนะครับว่าเราจะเติมไปช่วยได้ไหมถ้าเติมไปช่วยได้นะครับก็ปล่อยลงไปช่วยเลยนะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะ มีโอกาสได้สามดาวมากขึ้นนั่นเอง แก้วเข้าไปนะครับเจ๊อยู่ด้านในไม่สู้ดีนะครับเจอสารวาเส้นเดียวคิงด้านซ้ายนะครับแกคิดว่าถ้าไม่ตายของคิงเก็บไว้ก่อนนะครับไปใช้ด้านบนน่าจะคุ้มกว่า ด้านขวานะครับทางฝั่งของยักษ์เข้าไปนะครับเจอกับจอมหักแขนของศัตรูนะครับที่จะมาปั่นประสาทยักษ์นะครับแล้วก็จะเข้าไปนะครับคิงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ท่าไม้ตายกัน ใช้พ่อมดลงไปด้านบนธนูลงไปด้านบน และคิงเนี่ยเราใช้ท่าไม้ตายเลย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตี พอเราตีแบบเป็นระบบมากขึ้นนะครับแล้วก็ตีตามแผนมากขึ้นนะครับก็มีโอกาสที่เรามีลุ้นที่จะได้3ดาวเลยนะครับก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร ใช่นะครับเราก็จะคว้า3ดาวได้นั่นเองเสียดายนะครับที่ตอนนี้แก้วไม่สามารถที่จะเก็บ320ถ้วยโชว์ได้นะครับเป็นอะไรที่เศร้าใจจริงนี่ก็เป็นฝีมือของแก้วนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับในไทยยังมีคนเล่นเก่งๆอีกเยอะเลยนะครับแก้วจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นให้ได้นะครับอาจจะต้องใช้เวลาแก้วก็เล่นมานานเหมือนกันนะไม่เก่งสักทีนะครับแสดงว่าแก้วเนี่ยไม่ค่อยพัฒนาเลย ก็จะค่อยๆกระดึบกระดึบไปนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเก่งสักวันแหละเนาะ ปลอบใจตัวเอง เรามาชมอ้าวแก้วตีหมดแล้วนะครับไม่ใช่ตาที่7เนาะก็ตีเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วตีไปทั้งหมด8ไม้นะครับแก้วได้3ดาว1 2 3 4 ไม้นะครับแล้วก็มีอีก 4 ไม้ที่ได้ 2 ดาวนะครับ2ไม้ 4 ไม้ที่ได้นะครับก็มี 2 ดาว 96% ครับที่เยอะที่สุดเลย และที่เหลือก็ 70-80% ครับก็เป็นจุดที่บกพร่องไปนะครับแก้วอยากให้ดูเมื่อวานนะครับเมื่อวานแก้วตีได้ไม่ค่อยดีนะแก้วได้ 2 ดาวค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ว่าเมื่อวานก็มีคนมาตีแก้วนะครับได้ 2 ดาว 1 ตา แล้วก็ได้ 1 ดาว 1 ตานะครับ2 ดาวอีก 2 ตาทำให้เมื่อวานแก้วติดบวกคุณผู้ชมคิดดูแก้วตีกากาครับก็ยังมีคนมาตีแก้วแป๊กอะคิดดูดิแสดงว่าการออกแบบบ้านนะครับสำคัญมากๆเลย แล้วนี้ก็มีคนตีแดนแก้วได้ 2 ดาว 96% ครับวันนี้ก็นำมาฝากกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแก้วอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของไทยนะครับเมื่อตีเสร็จแล้ว แต่ว่ามันยังวัดไม่ได้นะครับมันต้องวัดตอนก่อนเที่ยงพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าจะ re-season ครับต้องไปดูอีกทีว่าอยู่อันดับเท่าไหร่นะครับอันดับที่1นะครับบุพาชนมีถ้วยอยู่ที่ 6,119 ถ้วยนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับส่วนตัวแก้วนั้นมีถ้วยอยู่ที่ 5,899 ถ้วยครับอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของไทย แก้วอยู่อันดับที่ 158 ของไทยนะครับแต่ถ้าผ่านไปแล้วนะครับแก้วน่าจะตกลงไปไม่ติด 200 นั่นเอง วันนี้ก็มาฝากกันนะครับสรุปเลยนะครับว่าซีซั่นนี้นะครับแก้วไม่สามารถที่จะไปตามหวังได้นะครับก็คือการเป็นอันดับที่ 1 ของไทยนะครับแก้วยังทำไม่ได้ แต่แก้วจะสู้ต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับสำหรับกำลังใจและการรับชมนะครับที่เป็นกำลังใจให้แก้วมาตลอดเลยเดี๋ยวแก้วจะฝึกซ้อมให้มากขึ้นออกแบบบ้านให้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็จะไปเล่นกันนะครับถ้าชอบรายการนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าชอบเดี๋ยวแก้วจะจัดให้ชมกันอีกวันนี้แก้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ